สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำภาพแบบ ง่ายๆนะครับ เป็นการส่งความสุข ย้อนหลังนะครับ ก็ใช้ ใช้เครื่องมือในนี้เลยนะครับ ที่มีอยู่ในนี้ก็เริ่มเลยนะครับ ใช้ Photoshop นะครับ cs6 ครับ เปิดภาพมานะครับ เปิดภาพเสร็จแล้ว ให้เรามาที่ตัวนี้เลยนะครับ Filter ครับ Filter เลือก Filter Gallery นะครับ คลิก โอเค คราวนี้ เครื่องมือตัวนี้ เราใช้ทำงานแบบ ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปปรับแต่งมากนะครับ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมันจะทึบประมาณอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้เราปรับ เหลือสัก ดูที่ ห้าสิบ ก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะ หรือว่าจะให้จางกว่านี้ก็ได้นะครับ จางกว่านี้ก็ได้ อันนี้สัก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็จะเป็นการ ปรับภาพเท่านั้นเองครับ ปรับภาพขยายภาพย่อภาพนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้ ให้ ให้เหมาะกับ ให้เหมาะกับภาพของเรา อันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าภาพนี้เราไม่ต้องการนะครับ ถ้าภาพนี้เราไม่ต้องการ เราสามารถที่จะเลือก เลือกแถวนี้ได้เลยนะครับ หรือ หรือเลือกแถวนี้ได้นะครับ เนี่ย เลือกพวกนี้คือ เลือกได้หมดเลยนะครับ เลือกได้หมดเลย นะ เราต้องการรูปแบบไหนเราก็ เลือกดูนะครับ เลือกดูไปกัน ครับ ตัวนี้ก็จะออกแนวแบบ อาร์ตอาร์ตนะครับ อันนี้ อันนี้ของผมก็ จะขอเลือกตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ ตัวนี้ถ้าเราจะปรับเราก็ปรับเลื่อนตัวนี้ได้เลยนะครับ นะ ปรับ ปรับเลื่อน เลื่อนขนาดของ อ่า เขาเรียก อ่า ตัวจิกซอว์นะครับ ตัวจิกซอว์ ครับว่าจะเอาใหญ่ประมาณไหนหรือว่าเล็กประมาณไหนนะครับ ก็ปรับเอาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความลึกนะครับ ความลึกของช่อง นะครับ ความลึกของช่อง อันนี้ ก็เป็นมิตินะครับ เป็นมิติ เป็นมิติความลึกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ จะเป็น เขาเรียก ความบาง ถ้าเรากดมานี่ก็หนานะครับ กดไล่ขึ้นไปมันก็จะบาง ครับ ก็ เลือกเอาว่า ประมาณไหนที่เราต้องการสมมติว่าเราต้องการแค่นี้นะครับ อันนี้เราก็มาที่โอเค อันนี้จะได้ภาพนี้นะครับภาพนี้ ถ้าเราเห็นว่ามันเขาเรียกว่า มันใหญ่เกินหรือว่า เราไม่เราไม่ชอบตัวนี้นะครับถ้ามันใหญ่เกินเราไม่ชอบ แล้วก็เข้ามาปรับใหม่ เข้ามาปรับใหม่นะครับตัวนี้ผมก็ว่า มันใหญ่ นะครับ บางๆ โอเค ได้ประมาณนี้ครับ สามสิบสาม อันนี้ โอเค ครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ตัวนี้ก็ให้เราทำการคลิกที่ ตัวอักษรเลยนะครับตัวอักษร ตัวอักษร เลือก พิมพ์ตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับพิมพ์ไปเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ให้เราทำการ ติ๊กถูกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ ให้เลื่อนตัวหนังสือลงมา ก็ แล้วแต่นะครับว่า จะประมาณไหนนะครับคราวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ทำที่คลิกตัวนี้เลยนะครับคลิกที่ สาม ดี เลยแล้วก็ new สาม ดี ครับ new สาม ดี แล้วก็จะปรับตัวหนังสือให้ ให้มีความสวยงามสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว โอเคแล้วก็มาที่ตัวนี้เลยนะแคปแคป อันนี้ ก็ปรับได้เลยนะครับแล้วแต่ตาม ตามใจชอบนะครับตามใจชอบ อันนี้ผมก็ จะจะไม่ปรับมากเพราะว่า ให้ ให้แบบว่าพอ พอพอสังเขปสังเขปพอนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมา ใครจะไว้ตรงไหนก็ ก็ตามสะดวกนะครับ จะจะปรับเป็นตัวอักษรทีละตัวก็ได้นะครับ ปรับปรับเป็นทีละตัวก็ได้ แต่นี้เดี๋ยวผมจะ เอาประมาณว่า เอาประมาณ ตัวนี้ไม่เอาครับว่ามันแต่งทีละตัว มาแหละผมขอประมาณนี้ก็พอส่วนว่าใครจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ ก็ได้นะครับ อันนี้คือความสว่าง ถ้าจะทำให้หนังสือตัวหนังสือมันมนก็จัดการได้เลยเพราะว่าส่วนมากก็จะจะ รู้กันแล้วเพราะว่าผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ผมก็พอแค่นี้นะครับแล้วผมก็จะมาที่ตัว layer เสร็จแล้วผมก็จะคลิก Rasterize สาม ดี นะครับก็เป็นการจบ อันนี้ยังไม่จบนะครับ อันนี้ก็ ให้เรามา ขยับตัวหนังสือก่อน ว่าจะไว้ตรงไหนอันนะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ให้เราคลิกที่ Ctrl T นะครับ Ctrl T อ่า อันนี้ ก็อย่างที่รู้นะครับ ก็คือจะยืดหรือจะอะไรก็แล้วแต่ คราวนี้ผมให้กด Ctrl นะ Ctrl ค้างไว้ ให้กด Ctrl ค้างไว้ครับ คราวนี้ก็ปรับแต่งกัน ปรับแต่งตัวหนังสือนะครับ ปรับแต่งตัวหนังสือ โอเค เขย่าเขย่านะครับ เขย่าเข้าไปข้างใน โอเคครับ คราวนี้ก็ enter นะครับ enter เสร็จแล้วก็ ปรับตัวหนังสือลงมา แล้วแต่ว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับ ตัวหนังสือนี่ก็ ให้ ให้ทำกัน ให้ทำกัน แล้วแต่ว่าความชอบนะครับ ของผมก็ กดทันที ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับ ก็ ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ ทำงานอย่าง มีความสุขด้วยเหมือนกันครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ